สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วง SM Review นะคะ และอยู่กับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะ Dreamy SM
BBSM ค่ะ
และวันนี้นะคะพวกเราสองคนจะมารีวิวรถเก๋ง Eco Car 4 ประตูซีดานขนาดแท้ กับนิยามสั้นๆของเขาคือเหนือระดับอย่างสง่างาม กับเจ้า New Suzuki ciaz 1.2 GLX เกียร์ออโต้ปี 2016 รุ่น Top สุดคันนี้เลยค่ะ New Suzuki ciaz ได้ดีไซน์มาเพื่อให้เป็นรถ Eco Car ที่เหนือระดับ ภายนอกดูดีมีสไตล์ ที่เห็นได้โดดเด่นเลยก็คือกระจังหน้าโครเมียม เสริมความสปอร์ตด้วยไฟหน้าแบบฮาโลเจนโปรเจคเตอร์ รูปทรงด้านข้าง ดูสวยหรู มาพร้อมล้อแม็กอลลอยขนาด 16 นิ้ว และยางใหม่อีก 4 เส้นเพิ่งลงพื้นนะคะ ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์โฉบเฉี่ยวมีสไตล์ กระโปรงด้านหลังมีความกว้างขวางสามารถเก็บสัมภาระได้ถึง 565 ลิตรเลยนะคะ
เราไปชมภายในกันเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารดูกว้างขวาง และตกแต่งด้วยสีดำตัดกับสีเทา ดูหรูหรามากเลยค่ะ พวงมาลัย3ก้านแบบยูรีเทน พวงมาลัย power ไฟฟ้า แถมยังเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมกุญแจรีโมท Push start กระจกไฟฟ้า airbag คู่หน้า ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้ และยังมาพร้อมเครื่องเล่นที่รองรับ AM FM MP3 CD และมาพร้อมช่องเสียบ USB AUX และสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้อีกด้วยนะคะ เจ้า Suzuki ciaz ได้วางตำแหน่งลำโพงไว้ถึง 4 จุด ดังกระหน่ำถึงใจเลยแหละค่ะ และที่สำคัญนะคะทุกคน ไมล์กิโลวิ่งได้เพียง 70,000 กว่ากิโลแค่นั้น
โอ้ยปังไม่ไหว เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ห้องเครื่องใหม่มากค่ะทุกคน ผนังกันความร้อนยังคงสภาพสวย และจุด mark QC จากโรงงานยังเหลืออยู่ทุกจุดเลยค่ะ และเจ้า Suzuki ciaz ได้นำเทคโนโลยีเฉพาะรุ่นของ Suzuki K12B ขนาดความจุ 1.25 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว พร้อมระบบวาล์วแปรผันทั้ง ID และไอเสีย VVT ให้กำลังสูงสุด 91 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที ตอบสนองทันใจคล่องตัวด้วยแรงบิด 118 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที ให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่
ที่เท่าไหร่คะ
20 กิโลต่อลิตร
ว้าว เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันหรือยังคะ ถูกใจหรือเปล่า อย่าเพิ่งถูกใจนะคะ บีบีขอแจ้งราคารถคันนี้ก่อน ราคารถคันนี้เพียง 330,000 บาท สำหรับลูกค้าท่านใดที่ประวัติดี สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เงื่อนไขฟรีดาวน์ลูกค้าจ่ายค่างวดล่วงหน้าเพียง 1 งวด รับรถไปเลยค่ะ งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6 จ่ายเพียง 3,100 กว่าบาทแค่นั้นค่ะ
ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6 นะคะ ผ่อนเพียง 3,100 กว่าบาทแค่นั้นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยที่เพจ SM Auto อำเภอศรีบุญเรือง หรือโทร 042-353-338 081-822-2411 และเบอร์สาขา 2 นะคะ 093-242-1338 ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวกับเจ้า New Suzuki ciaz 1.2 GL เกียร์ออโต้รุ่น top สุดคันนี้ และพบกับพวกเรา 2 คนได้ใหม่และฝากติดตามด้วยนะคะว่าครั้งหน้าพวกเราจะมารีวิวรถคันไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ